เทศบาลเมืองสวรรคโลกพร้อมตำรวจสวรรคโลกเข้มจัดการจราจรในเขตตลาดสดเทศบาล เมื่อเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ณ บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย โดยทางเทศบาลเมืองสวรรคโลก นายสมเกียรติ ลิมประพันธ์ รองนายกเทศบาลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย พร้อม พันตำรวจเอกมนตรีเบ้าทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสวรรคโลกพร้อมชุด 60 ของตำรวจจราจรได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบความเรียบร้อยด้านการจราจรพร้อมแนะนำเกี่ยวกับการวางแผงขายของไม่ให้วางขายของบนผิวถนนบริเวณถนนเทศบาลดำริ 3 และรอบๆตลาดสดเทศบาลเมืองสวรรคโลกเพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการเดินสัญจรและจับจ่ายใช้สอยของประชาชนที่มาใช้บริการในตลาดสดของเทศบาลเมืองสวรรคโลกทั้งนี้เป็นการสนธิกำลังระหว่างเจ้าหน้าที่เทศบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสวรรคโลกลงพื้นที่ในตลาดสดเพื่อจัดการ การค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสะดวกปลอดภัยในการจับจ่ายใช้สอยในการซื้อสินค้าของประชาชนในเขตอำเภอสวรรคโลกและเขตอำเภอใกล้เคียงที่มาใช้บริการในตลาดสด โดยทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองสวรรคโลกได้มีนโยบายร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสวรรคโลกเพื่อประชาชนได้รับความสะดวกและปลอดภัยในการเดินตลาดสดของทางเทศบาลด้วยจึงได้ลงมาแจ้งกับทางพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในตลาดสดทราบว่าการค้าขายต้องมีกฎและมาตรการว่าการค้าขายว่าด้วยผิวทางจราจรที่ประชาชนได้ใช้สัญจรไปมาห้ามนำสินค้าที่จะมาค้าขายไปวางแผงขายบนผิวทางจราจรเพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุและเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้จึงขอความร่วมมือและทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยพร้อมจัดพื้นที่สำหรับการจอดรถจักรยานยนต์และรถยนต์เปิดช่องให้จอดเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยกิติพรดวงจันทร์ ภาพข่าว ณรงค์พัดขำ News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน